วันนี้ฉันก็จะมาแจกโค้ดร้านหมูหยอง shop กันนะทุกคน ใครเนี่ยอยากให้ฉันแจกอะไรในร้านหมูหยอง shop ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ
หมูหยอง shop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า วี สี่ ไอ ดี เทพครบ เจ็ด หมัด และยังมีผลปีศาจให้เลือกอีกต้องมากมาย กล่องสุ่มไก่ตันที่โคตรเทพ ใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
วันนี้ฉันก็จะมาแจกโค้ดร้านหมูหยอง shop กันนะ แจกเพียงแค่ สองร้อย โค้ดเท่านั้นนะเด็กๆ ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยเด้อ และที่สำคัญนะจะต้องดูคลิปนี้ให้จบด้วยเพราะว่ามันมี keyword key ลับอยู่ไงป้าเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย วันนี้ฉันมีเรื่องสำคัญจะมาบอกพวกเธอกันนะ เฮ้ย ถึงแมนชั่นสักทีเหนื่อยจังเลย นี่นี่รู้ยังว่าร้านหมูหยอง shop เขาแจกโค้ดนะ
จริงเหรอ ฉันยังไม่รู้เรื่องเลย
เป็นการแจกโค้ดที่น่าสนใจมากจริงๆเลยนะ แล้วไอเด็กใหม่นั่นใครวะ นี่หนุ่มเองมาจากไหนเนี่ย มาทำอะไรตรงนี้วะ
เออคือว่าผมไม่รู้ว่าจะไปไหนดีหรือว่าจะฟาร์มเริ่มจากตรงไหนดีอะครับ พอดีว่าผมเพิ่งเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกเลย
โชคดีของแกแหละที่มาเจอกับฉัน เพราะถ้าเป็นคนอื่นคงจะปั๊มค่าหัวแกรัวๆไปแล้ว นี่ถ้าแกอยากได้วิชาจากฉันนะ อันดับแรกแกจะต้องมาสุ่มผลปีศาจให้เป็นก่อน
แล้วผมจะต้องทำยังไงบ้างครับพี่
อันดับแรกเลยก็มาเจอกันตรงนี้นะ Blox Fruits กาชามันอยู่ตรงนี้ มันเป็นจุดยุทธศาสตร์เอาไว้วัดดวงเลยว่าวันนี้มึงจะดวงดีหรือว่าดวงซวยนะไอ้น้อง
เอาล่ะเดี๋ยวผมก็จะลองสุ่มเล่นๆดูนะพี่ชาย ไม่รู้ว่ามันจะดีสักแค่ไหนนะ เป็นไงพี่ผลปีศาจนี้ดีหรือไม่
วันนี้ดวงมึงแม่งซวยมากเลยไว้น้อง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะว่าวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกฟรีต้องสองร้อยโค้ดแน่
จริงเหรอพี่แล้วผมจะต้องทำยังไงบ้างครับ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากๆ เดี๋ยวพี่จะเข้าเว็บให้ดูเองนะ เมื่อเราเข้ามายังหน้าเว็บแล้วเนี่ยให้เราทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะ หลังจากนั้นให้ทุกคนดูที่มุมขวาบนนะฮะ มันจะมีคำว่าแลกคูปองอยู่กดคลิกเข้าไปเลย เมื่อเราเข้ามายังหน้านี้นะฮะ ให้เราใส่คูปองคำว่า love หมูหยองนะฮะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ด้านล่างให้ จากนั้นเราก็กดแลกคูปองไปเลยฮะ จะได้อะไรเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันเอาเองเด้อ
ถ้างั้นไอ้ผลที่สุ่มมานี่ก็ไม่มีผลแล้วใช่ไหมก็ไร้สาระโยนทิ้งแม่งเลย
นี่แล้วปกติแกใช้ผลปีศาจหรือว่าใช้ skill อะไรอยู่วะไอ้น้อง
งั้นเดี๋ยวผมจะแสดงให้พี่ดูเอง โดยปกติแล้วผมก็จะใช้หมัดดราก้อนบีดในการฟาร์ม แล้วก็จะใช้ผลปีศาจเป็นผล diamond นะพี่ แต่ถามผมว่าทำไมผมถึงชอบใช้ผล diamond แล้วก็ เพราะว่าผมไม่มีตังค์แล้วไงพี่ แต่ว่าพอผมดูไปดูมาผล diamond นี่มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
อย่ามาโกหกตัวเองนะโว้ย ผล diamond ใครจะชอบว่าผลแมกมาไปฟาร์มไปน้อง อุ้ย เห็นแล้วหมั่นไส้
นี่คงเป็นผลที่แพงที่สุดสำหรับผมสินะ กินแล้วงำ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 กินเข้าไปแล้ว สงสัยเราจะต้องไปฟาร์ม mastery magma กันแล้วสิอุ้ย เป็นเรื่องใหญ่อีกแล้วนะ
แต่ถ้าขี้เกียจฟาร์มก็ไปซื้อไก่ตันร้านหมูหยอง shop สิวะ ร้านหมูหยอง shop มีตั้งแต่ราคาถูกไปยันราคาแพงเลยนะเว้ย โคตรดี และที่สำคัญนะร้านหมูหยอง shop เนี่ยมีไก่ตันแบบสุ่มด้วยนะ มีลุ้นไก่ตัน วี สี่ ด้วยนะทุกคน อย่าลืมไปอุดหนุนร้านหมูหยอง shop กันเยอะๆนะเว้ย
เท่านี้เราก็ลดเวลาฟาร์มไปได้ตั้งเยอะแยะเลย ไม่ต้องมาเสียเวลาฟาร์มเองแล้ว
เดี๋ยวฉันมาแป๊บนึงนะผลปีศาจเกิดนะ มันจะเป็นผลอะไรกันนะ โอ้โห ผล flame เหรอเนี่ย เอาละเราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะน้องๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าพี่จะมาแจกอะไรให้น้องๆกันอีกบ้างนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเด้อ ไปละ บ๊ายบาย
หมูหยอง shop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า วี สี่ และไก่ตันที่โคตรตึง ไอ ดีครบทั้ง เจ็ด หมัด และกล่องสุ่มอีกมากมาย ใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ